สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีไปทาง เอฟ ซี จากทุกท่านครับอยู่กับผมครับโอ๋ดั้มซิ่งครับนี่ ไอ้ใจไอ้ใจ อันนี้ได้คนขับใหม่ครับ คนขับมาจากโอยองครับ มาลองขับดู เขาให้ขุดตอไม่ได้ขุดหลุมเลย ครับ ขุด ขุดตอ ครับขุดตอแถวหนึ่งครับแล้วก็ วางสนุกเกอร์นะครับทางเข้าของเรา นะครับ ก็อาจารย์วันนี้ก็หกล้อคงจะไม่ได้วิ่งครับวันนี้ก็อาจจะวิ่งทอยดิน ในหน้างานนะครับไปปรับพื้นที่หน่อย นะครับ ก็จะเสร็จร่องแล้วก็จะขุดร่องน้ำครับตรงนู้น ขุดร่องน้ำอ้อม ดูดูหน้าคนขับได้มาจากไหนครับ ซีโบเจ ซีโบเจ คนขับนี่มาจากโอยองซิตี้ครับนี่ โอ้มาแล้วรถปาล์มมาแล้วได้เท่าไหร่วะเฮ้ย ขายได้ป่าวะ ฮะ สายปาล์มมาแล้วครับไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วเฮ้ยดู
ตามมา
ขายปาล์มมาครับ
แล้วรถมีจาร
ตกหลุมด้วยระวังตกหลุมด้วย ไอ้นัทมัน มันวางยารถหกล้อแล้ว โอ้
แล้วไม่สุกเขาบอกอีกให้อีกเอาไปบ่มไว้สักนิด
โอ้เขาก็ไม่ไม่บ่มไปเลยวะ
ก็ผมไปเทที่บ้านแหละ
เนี่ย
ไปนู่นหรอโรงงาน
โลอะไร
หกบาท
เออคือเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าให้เอามาบ่มไว้ก่อนผมก็ขาย ผมก็เลยเอามาบ่มบ้านเลย
แถวรถขายปาล์ม
เขาบอกห้าวัน ห้าวัน โอ้ยอะไรดูชุ่ม ไม่แล้ว
เฮ้ยแม่เอารถไถมาล่ะ ก็พี่บอกเอารถไถมาด้วยอ่ะ โน่รถไถไม่ได้เอามาบ่
ที่บอก
ก็บอกเมื่อกี้มาเอารถไถมาด้วยอ่ะ
ให้คนทำมา
ก็เทพี่ถอยไม่เอารถไถมาด้วย
ก็มี โอ้มีมีหลายคนอยู่นั่นตัวบงตัวบายนนท์ ไอ้นนท์ก็อยู่
ไอ้ธงอ่ะ
นู่นไงขับเจ้ายักษ์มา
ก็ที่แรกบอกให้เอารถไถมาด้วยที่แรกโทรหาตาล ครับมาวิ่งทอยดินกันสองคัน
เอาคุณจะไปที่ไหน
ขุดเทฝั่งนู้นก่อนทำ ทีมงานเราก็มากันครบ ให้มันขับรถไถมาแล้วมันกลับรถอะไร แล้วมันกลับรถอะไร ได้ขี่ไปขี่มาบอกแต่ที่แรกบอกแล้วว่าให้โทรหาตามมารถไถมาด้วย ให้เราขี่รถไถมา โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับ